แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็จักสิเฮ็ดอิหยังเนาะสู่แม่บ้านเพิ่นกินเฮ็ดงานก็ยังบ่คิดยากเท่าเฮ็ดกับข้าวยามมื้อแลงอยู่จักสิเฮ็ดอิหยังสู่แม่บ้านเพิ่นกินเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาก็พอดีเห็ดอยู่ในตู้เย็นเหลือจากที่เฮาเฮ็ดสปาเกตตีมื้อนั้นล่ะเหลืออยู่สองดอกก็โอ้ยพอดีกินสองคนพอดีล่ะว่าซั่นเว้ามาแล้วเฮาก็ลงมือทำเลยเนาะเฮาก็สิมาล้างเห็ดแล้วก็สิมาผ่าเห็ดไว้ท่าย่างเฮาก็สิย่างเห็ดด้วยหม้ออบลมร้อนของเฮาเนาะย่างแป๊บเดียวสิบนาทีก็แล้วแล้วเห็ดมันบ่มีเลือดมีหนังเนาะเฮาบ่ได้ซื้อหอมน้อยมาเฮาก็สิใส่หอมใหญ่กับหอมป้อมแทนเนาะซอยแล้วเฮาก็สิพักใส่ถ้วยไว้เนาะแม่บ้านไปไสเนาะคือบอกมาเนาะมื้อนี้ท่าควายอยู่เด้นี่ว่าที่นี่เฮาก็สิไปเบิ่งเห็ดเฮาเนาะป่านนี้คือสิแล้วแหละเฮาย่างไว้แตะพุ่นละเอาส่ำนี้ก็พอละครับย่างเห็ดก็ได้สีเหลืองๆจักหน่อยก็ถือว่าสุกแล้วล่ะนี่ล่ะครับแนวกินแต่ละมื้อแต่ละเว้นเฮ็ดอิหยังกินง่ายๆแล้วก็แล้วสองคนกับแม่บ้านเพิ่นเนาะก็ใครอยู่แม่บ้านเพิ่นกินง่ายอยู่เฮ็ดอิหยังสู่กินเพิ่นก็กินเบิดนั่นล่ะเฮาได้กินซุปเห็ดก็ถือว่าสุดยอดเลยเด้อครับอยู่เกาหลีก็ได้โอ้แนวกินบ้านเฮาเนาะหันได้กินก็คิดฮอดบ้านโลดได้กินซุปเห็ดก็บ่แม่นว่ากินบ่ดีเด้ได้กินส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วล่ะสำหรับเฮาดอกว่าบัดนี้เฮาก็สิมาซอยเห็ดเฮาเนาะเฮาก็สิเอาส้อมขูดๆให้มันเป็นตอนน้อยๆเนาะแล้วแล้วเฮาก็สิเอาค่อยเอามีดมาปาดอีกเทื่อนึงนี่ก็ถือว่าเสร็จขั้นตอนการซอยเห็ดอันเรียบร้อยแล้วบัดทีนี้เฮาก็สิมาตำพริกกระเทียมกันเลยเนาะอันนี้เฮาย่างเฮาบ่ได้เอาให้เบิ่งเนาะแต่ว่าเฮาก็ย่างนำเห็ดนั่นล่ะเฮาก็สิตำบักพริกพอหยาบๆเฮาก็สิเอาเห็ดลงแล้วเฮาก็ตามด้วยหอมบัวหอมป้อมเฮาเนาะโอ้ยลืมหอมใหญ่ซั่นดอกแล้วเฮาก็สิมาปรุงด้วยผงนัวแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ข้าวคั่วก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเนาะครับบัดนี้เฮาก็คุเล่คุเล่คุเล่ใส่กันเลยบัดนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยซุปเห็ดเฮาบัดที่นี่มาครับบัดนี้ตักเสิร์ฟแม่บ้านเพิ่นเลยแซ่บๆมื้อนี้ครับมาครับกินข้าวนำกันแซ่บๆคือจังเก่าล่ะครับมื้อนี้ก็เลย มาครับกินข้าวนำกันแซ่บๆคือจังเก่าล่ะครับมื้อนี้ มื้อนี้ซุปเห็ดให้แม่บ้านเพิ่นกินครับ
มาจ้ากินข้าวนำกัน
โอ้กินข้าวเหนียวคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ แซ่บๆคือเก่า ซุปเห็ดครับ แจ่วคือเก่าล่ะ ขาดบ่ได้
แล้วก็กินไข่ต้มพร้อมจ้ะเพิ่มโปรตีนให้กับร่างกาย
ครับ อืม
อืม อืม
แซ่บบ่
ทำแล้วเนาะ
ซุปเห็ดครับ ข้าวมันใหญ่ อืม
อืม
หลายๆ
บันหลายบ่ได้เดี๋ยวมันติดมือ
อืม
แซ่บปะ
โอ้แซ่บครับ อืม ข้าวเหนียวกว่ามันข้าวเจ้า
เหนียวคักปะ
อืม มันอ่อน
อืมอ่อน
มันอ่อนโพด อืม